แหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะขอพูดนิดนึงก็แล้วกันไม่เป็นไรคลิปมาไม่มาเดี๋ยวรอก่อน
นะครับ ครับ
โฆษกคือคนที่จะช่วยเป็นกระบอกเสียงอธิบายความเรื่องการทำงานของรัฐบาลให้ประชาชนเข้าใจแล้วมันจะแปลเปลี่ยนมาเป็นความชอบความไม่ชอบ
ครับ ใช่
ปรากฏว่าโฆษกรัฐบาลที่ชื่อจิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยไม่รู้แกไปห่วงอะไรอีท่าไหนไปห่วงไมเคิล
<laughs> ห่วงเก้าอี้ เดี๋ยวอีเจเพนแย่ง
ไอ้ไมเคิลเนี่ยนะ ไมเคิลที่ไปไลฟ์สดที่เขมรเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นนักข่าวจากทำเนียบขาวมาตอนหลังก็โดนปรากฏว่า
ครับ อืม ไม่ใช่
ไปพูดใส่ร้ายประเทศไทยต่างๆนานา ชาวเน็ตของไทยนะ influ ทั้งไม่ influ ทั้งคนเล่นธรรมดานี่ช่วยกันค้นข้อมูลไปแหกจับโป๊ะว่าไอ้นี่มันไม่ใช่เป็นนักข่าวทำเนียบขาว
ครับ ไม่ใช่เลยไม่อยู่ในสำนักข่าวใดๆในโลกนี้ด้วย
เป็นบริษัทประชาสัมพันธ์เป็นล็อบบี้ยิสต์เนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ได้สนิทสนมสายตรงกับโดนัลด์ทรัมป์เลยไม่ต้องไปอ้างว่าเอารายงานข้อมูลไปให้โดนัลด์ทรัมป์
ครับ อืม
มึงไปถ่ายรูปทำเนียบขาวยังไม่ได้ถ่ายกับโดนัลด์ทรัมป์ตัวจริงเลย
ครับ
ไปถ่ายกับหุ่นขี้ผึ้ง
เออ
นะทุกคนก็ช่วยกันโฆษกสบทกก็ช่วยกันนะ
ใช่แข่งขันมาก
โต้ข้อมูลกันไปปรากฏว่าจิรายุมาแหกโค้ง
ครับ
บอกว่าเดี๋ยวผมจะเชิญไมเคิลเนี่ยนะ
ท้าเลยว่าไมเคิลมา
มาเดี๋ยวอ
ไลฟ์ในประเทศไทยเลยเดี๋ยวออกค่าใช้จ่ายให้ด้วย
อกค่ากินค่าเที่ยวค่าไม่มีเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ค่ากินค่าโรงแรมค่าอะไรต่างๆเดินทางออกให้หมด
<laughs> ครับ
คนเขาก็งงกันทีเฮ้ย
อืม
โฆษกทำไมมาสวนทางชาวบ้านครับแบบนี้
ครับ
นะตอนหลังไม่รู้แกความรู้สึกช้าหรืออะไรหรือที่บ้านกันเน็ตหมดไม่รู้นะ
ไม่รู้ใครไปสะกิดแกว่า
<laughs> จารย์ปู่แกบอกโอ้
ไม่ได้ซื้อ YouTube Premium
รู้แล้วว่าไอ้นี่ไม่ใช่นักข่าวตัวจริง
<laughs> รู้แล้วว่าตัวเองหน้าแตกหน้าแหก
นะ
เสลอ
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาเหยียบแผ่นดินไทยแล้ว
อืม
อย่างงู้นอย่างนี้คือ
ซึ่งสายไปแล้วไง
สายไปแล้ว
เครดิตความเป็นโฆษกพังพินาศแล้ว ไม่รอบคอบพอแล้วคุณไม่ได้เป็นแค่โฆษกของพรรคเพื่อไทยนะคุณเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโฆษกรัฐบาลครึ่งหนึ่งมันคือโฆษกประเทศในตัวด้วยอ่ะ
นี่
นี่ถ้าอ้างอิงไปในสำนักข่าวทั่วโลกเนี่ยอายเขาตายชักเลย ว่าเรามีโฆษกทะเลอร์ทะล่า
นี่แหละที่เขาบอกว่าอะไรนะอันก่อนอเมริกามาบ้านเราแล้วบอกว่า เราเนี่ยสงครามข่าวสาร
แพ้ในสงครามข่าวสาร
นี่แหละเขาดูจากโฆษกรัฐบาลนี่แหละ
ครับ
นะ
อืม
แม้พอผมไปเห็น Facebook ของท่านหนึ่งนะผมชอบมากเลยขอสรุปมาเล่าให้ฟัง
ครับ
เขายกตัวอย่างกรณีของสามก๊กนะ
อ่า
สามก๊กตอนที่โจโฉไปพ่าย ซุนกวนที่ศึกผาแดงนะ
ผาแดง
ผาแดงที่เอาเรือถูกหลอกให้เอาเรือร้อยเป็น
ใช่ครับ
แพๆเนี่ยนะ
เป็นแพ เหมือนกระทงสาย
ไอ้ ขุนพลของ โจโฉคนหนึ่งชื่อว่าเจียวก้านนะพยายามจะไป
ครับ
หว่านล้อมจิวยี่นะซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ
อืม
สุดท้ายโดนจิวยี่ซ้อนกลปล่อยข่าวลวงไอ้นี่ก็เอาข่าวลวงไปบอกโจโฉปรากฏโจโฉเชื่อข่าวลวงว่าไอ้หัวหน้ากองทัพเรือของโจโฉเนี่ยนะมันเป็นไส้ศึก
ครับ อ่า
ฆ่าทิ้งซะเลย
อืม
พอฆ่าทิ้งปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเพราะโจโฉเนี่ยเป็นทหารส่วนใหญ่ของโจโฉเนี่ยอยู่ทางบกไม่คุ้นเคยทางเรือ
ครับ
นะคือฆ่าแม่ทัพเรือโดนจิวยี่หลอกให้ฆ่าแม่ทัพเรือสุดท้ายไอ้คนนี้โดนประหารโจโฉบอกว่าเอ็งโง่ไม่ใช่ความผิดแต่ความผิดของเอ็งคือเอาความโง่มาแปดเปื้อนข้า
เออ เออ
โอ้นะ
อันนี้นึกถึงจิรายุเลยใช่ไหมฮะ <laughs>
<laughs>
อุ๊งอิ๊งจ๊ะสั่งประหารมันเลยจ้ะแล้วเอาจักรภพซึ่ง standby รออยู่อะขึ้นมาเป็นแทนซะ
เออ นะ
แล้วเดี๋ยวเราจะให้น็อตวรฤทธิ์หยุดขายก๋วยเตี๋ยว
แต่ประเด็นคือว่า ไอ้นั่นแค่โจโฉไง
<laughs> อืม
แต่กรณีของจิรายุเนี่ยมันมาแปดเปื้อนประเทศไง
ประเทศครับ
ใช่ไหมเพราะมัน
อืม
คนโอ้โหประเทศไทยเนี่ยเสียเชิงเลยนะ
ประเทศควรมีโฆษกฉลาดกว่านี้
อืม
รอบคอบกว่านี้นะครับ